สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับเราก็กลับมาเรียนวิชาสุขศึกษาของนักเรียนชั้นป .สี่ กันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้เราจะเรียนบทเรียนที่สามเรื่องเกมหรรษา สาระสำคัญของบทเรียนนี้นะครับ เกมเลียนแบบฝึกการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ และทำให้เกิดความสนุกสนาน กิจกรรมแบบแบบผลัดช่วยเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะนะครับ นี่คือสาระสำคัญของบทเรียนนี้ หนึ่ง เกมเลียนแบบนะครับ เกมเลียนแบบเป็นเกมที่ช่วยฝึกท่าทางการเคลื่อนไหวตามสิ่งที่เคยพบเห็น โดยนำมาดัดแปลงให้เหมาะสมนะครับ เพื่อการเล่นอย่างสนุกสนานมีดังนี้นะครับ หนึ่ง เกมน้ำหยุดไหลนะครับ ให้ทุกคนนะครับยืนห่างกันประมาณหนึ่งช่วงแขนนะครับ เมื่อคุณครูพูดคำว่าน้ำไหล ให้ทุกคนยืนย่ำเท้าอยู่กับที่นะครับ เมื่อได้ยินคำว่าน้ำหยุดให้ทุกคนยืนนิ่งนะครับ ถ้าใครทำผิดให้ออกจากการเล่นเกม โดยให้ครูเพิ่มความเร็วนะครับของคำสั่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อมาข้อสองนะครับ เกมอวนจับปลานะครับ หนึ่ง แบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มละ สองถึงสาม คนเป็นอวน แล้วให้คนอื่นๆเป็นปลานะครับสอง เริ่มเล่นโดยให้คนเล่นเป็นอวนนะครับ จับมือกัน แล้วไล่ต้อนปลาเข้าอวน ปลาต้องวิ่งหนีนะครับ ถ้าอวนจับปลาได้ครบสามตัวนะครับ ปลาที่ถูกจับได้จะกลายเป็นอวน และไล่จับปลาจนปลาหมดนะครับ ต่อมาสามนะครับ เกมจับนกกานะครับ หนึ่ง แบ่งผู้เล่นนะครับ เป็นผู้ไล่จับนกกา สี่ถึงห้า คน ผู้เล่นที่เหลือเป็นนกกานะครับสอง ขีดวงกลมนะครับ เป็นเส้นกำหนดเขตนกกาออกมาหากินนะครับ สาม เมื่อเริ่มเล่นนกกาจะบินเข้าไปหากินในเขต ผู้ไล่จับนะครับ นกกาต้องวิ่งไล่จับนกกาให้ได้นะครับ และสี่ ถ้านกกาตัวใดถูกจับได้จะต้องเป็นผู้ไล่จับต่อไปและจับจนหมดทุกตัวนะครับ ห้า นะครับ เกมเป็ดหรือไก่นะครับ หนึ่ง นะครับ แบ่งผู้เล่นเป็นสองกลุ่มเท่าๆกัน กลุ่มหนึ่งเป็นเป็ดนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นไก่ โดยให้แสดงท่าทางของสัตว์ที่กลุ่มของตนเองได้นะครับ สอง จับคู่กันระหว่างเป็ดกับไก่ แล้วให้เป่ายิงฉุบนะครับ ถ้าฝ่ายใดแพ้ต้องเปลี่ยนท่าทางเป็นฝ่ายที่ชนะ แล้วให้จับคู่ที่เป็นสัตว์ต่างชนิดกันนะครับ กับตนเป่ายิงฉุบอีกจนกว่าจะเหลือสัตว์เพียงชนิดเดียวเป็นฝ่ายชนะนะครับ ห้านะครับเกมแมลงปอกับยอดหญ้านะครับหนึ่งแบ่งกลุ่มนะครับแต่ละกลุ่มเข้าแถวตอนนะครับแล้วส่งตัวแทนหนึ่งคน ออกมานั่งให้ห่างจากหัวแถวประมาณสิบเมตรนะครับเพื่อเป็นยอดหญ้านะครับสองนะครับเริ่มเล่นโดยคนหัวแถวแสดงท่าทางบินมาแบบแมลงปอไปที่ยอดหญ้าแล้วบินวนรอบยอดหญ้าและกลับมาแตะคนถัดไป ทำเช่นนี้จนครบนะครับกลุ่มใดทำครบก่อนจะเป็นฝ่ายชนะ ต่อมานะครับหกเกมเดินผลัดแบบปูนะครับหนึ่งแบ่งกลุ่มนะครับแต่ละกลุ่มเข้าแถวตอนนะครับสองเริ่มเล่นนะครับโดยคนหัวแถวต้องเดินแบบปูไปจนถึงเส้นที่กำหนดไว้แล้วกลับมาที่เดิมนะครับจากนั้นลุกขึ้นมาเตะคนต่อไปนะครับ สามนะครับ คนต่อไปนะครับทำแบบเดิมจนครบกลุ่มใดทำครบก่อนเป็นฝ่ายชนะนะครับ สุดท้ายก็เช่นเดิมนะครับแบบฝึกหัดท้ายบทเรียนของวันนี้หนึ่งข้อนะครับคำถามมีอยู่ว่า เกมแมลงปอกับยอดหญ้านะครับมีวิธีการเล่นอย่างไรนะครับให้เรียนเขียนคำตอบนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้สวัสดีครับ